สวัสดีค่ะ พอดแคสต์นี้นะคะจะชวนทุกคนฝึกฟังแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นระดับสูง สำนวนที่ใช้เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายนะคะสำหรับคนที่จะเตรียมตัวสอบระดับหนึ่ง ก็สามารถนำไปใช้ได้ดีทีเดียวนะคะแบบฝึกแล้วก็สามารถเดาข้อสอบมันตีความประโยคได้ดียิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่าคำที่ยกมาในวันนี้นะคะ มีบางคำนะคะที่ใช้ในภาษาพูดใช้ในชีวิตประจำวัน มาฟังกันเลยค่ะ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสได้คุยกับคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะคนที่ใส่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นค่ะ คงจะเคยได้ยินหลายๆประโยคที่หยิบยกมาในวันนี้ค่ะ มาฝึกกันเลยค่ะ คุณจะฟังระหว่างที่ขับรถอยู่ก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องใช้เฮดโฟนเนาะ ตรงนี้อย่าเพิ่งมาจ้องหน้าจอนะคะ ว่าหน้าจอมือถือหรือหน้าจอคอมมันจะทำให้ไม่มีสมาธิเนาะ โน้ตบุ๊กเงี้ยมาจ้องตอนขับรถหรือทำอย่างนี้ ถ้าทำกิจกรรมอ่าระวังขับรถเสร็จแล้วแล้วค่อยมาดูทีหลังนะคะ หรือล้างจานอยู่ก็ใช้เสียบหูฟัง ฟังก่อนนอนก็ดีค่ะ เพิ่มคลังคำศัพท์ในสมองเราเนาะ มาฟังกันเลย เข้าอวาเซรุ เจอหน้ากัน เขากะอิกุ มีหน้ามีตาในสังคม เขากะระฮิกะเดรุ อับอาย เขาซึบุสึ ทำให้เสียหายเสียชื่อ เขากะฮิโรย เมกะทโดกุ อยู่ในสายตา เมกะไน หลงไหลจนไม่ลืมหูลืมตา มิรุเมกะไนมิรุเมะกะไน อ่ะถ้าพูดช้าๆ จะรีบไปไหนใช่ไหม ตาไม่ถึง เมกะซาเอรุ ตาแข็ง นอนไม่หลับ เมกะทาไก สายตาเฉียบแหลม ตาถึง เมกะโคเอรุ สายตาขั้นเทพ สายตาดีมาก สามารถประเมินคุณค่าของสิ่งของได้ดี เมโอนุซึมุ หลบสายตาเมโอฮิกุ สะดุดตา ดึงดูดความสนใจ จิโมคุโอฮิกุ ดึงดูดความสนใจของผู้คน ฮิโตเมโอฮิกุ ดึงดูดสายตา เมโอมารุคุซึรุ ตกใจจนตาค้าง ตาโตเพราะอึ้ง เมนิซึกุ เห็นได้เด่นชัด เมนิซึรุบังเอิญเห็น ประสบพบ เมกะคุรามุ ทำให้ใจรวนเร และไม่สามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง เมโมคุเรไน ไม่สนใจหรือไม่รู้สึกสนใจ เมโอมุกุจ้องมอง อุราเมนิเดรุ กลับให้ผลตรงข้ามกับที่คาดหวังไว้ ฮาเมโอฮัตสึสนุกกับมันเต็มที่ ปลดปล่อย หลุดโลก เมโอโซมุเครุ หลบสายตา ทนดูไม่ได้ หนี เลี่ยง เมโนอิโรคาเอรุ หน้าเปลี่ยนสี โอเมนิมิรุ ไม่เอาโทษ แกล้งมองไม่เห็น มองข้ามความผิดของผู้อื่น นางไงเมเดะมิรุ มองกรานไกล เมนิอามารุ เลวร้ายเกินกว่าจะนิ่งดูดาย เยอะเกินจะทนดูได้ เมโอสึเกรุ จับตาดูเป็นพิเศษ เฝ้าระวัง เฝ้ามอง เมโนไม ต่อหน้าต่อตา อยู่ต่อหน้า ฮานานิคาเกรุ ภาคภูมิใจ ภูมิใจ ฮานากาทาไก จมูกโด่ง หยิ่งผยอง เชื่อมั่นในตัวเอง ฮานาเดะวาราอุ หัวเยาะ หัวเราะเยาะเย้ย อาจจะให้ทุกคนบอก เฮ้ย พูดผิดหรือเปล่า ใช่ค่ะ พูดผิด หัวเราะเยาะเย้ย ดูถูกผู้อื่น เมโตะฮานาโนซากิ อยู่แค่เอื้อม อยู่ใกล้ ฮานานิซึกุ ไม่ปลื้ม ไม่พอใจ ไม่ถูกใจ กับการกระทำหรือคำพูดของอีกฝ่าย กลิ่นติดจมูก โคมิมินิ ฮาซามุ เผลอได้ยินมา มิมินิซึกุ รำคาญหู รกหู มิมิกะฮายาย หูไว มิมิโออุตากาอุ ไม่เชื่อหูตัวเอง ไม่อยากเชื่อ มิมิโอคาตามุเครุ ตั้งใจฟัง รับฟัง มิมิโอคาสึ รับฟัง ช่วยฟัง ยอมฟัง เป็นที่ปรึกษา มิมินิโทโดคุ คำพูดหรือสิ่งที่อยากจะบอกเข้าหู มิมินิซึมาสึ ฟังอย่างตั้งใจ คุจิกะโคเอรุ ลิ้นเทวดา ต่อมการรับรู้รสชาติดีมาก คุจิกะซึเบรุ หลุดปากพูด พลั้งปาก พูด ปากลั่น ปากพร่อย คุจิโอฮาซามุ พูดแทรก คุจิโอซึกุมุ ปิดปากเงียบ ไม่ปริปาก ไม่พูดอะไรเลย รูดซิปปาก คุจิกะโอโมย ปากหนัก คุจิกะคารุย ปากเบา พูดมาก ฮิราสึคุจิโอคิคุ ปากหมา ปากพร่อย คุจิโอทาตาคุ คุยโว พร่ำ คุจิโอดาสึ เอ่ยปากพูด ออกความคิดเห็น คุจิคาสึกะสุคุไน พูดน้อย คุจิการะซากินิอุมาเรตโย พูดเก่ง พูดมาก อัตมากะสการุ ก้มหัวให้ ยอมรับ นับถือ อัตมากะคิเรรุ หัวแหลม อัตมาโอคาคาเอรุ ปวดหัว ปวดขมับ อัตมาโอฮิยาสึ สงบสติอารมณ์ ทำใจเย็น คุบิโอจึกโกมุ เข้าไปยุ่ง เสือก เสนอหน้าเข้าไปร่วม คุบิโอ นางาคุสึรุ ตั้งตารอคอย คุบิโอฮิเนรุ เอียงคอไม่เห็นด้วย สงสัย ไม่พอใจ คุบิกะโทบุ หัวปลิว หัวขาด ถูกไล่ออก คุบิกะมาวาระไน แก้ปัญหาเรื่องเงินไม่ตก คุบิโอ คาชิเกรุ ยืนงง เทนิอามารุ เกินแรง เกินตัว เทนิโอเอไน จัดการด้วยตัวเองไม่ได้ เทโอคิรุ ตัดความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่ใช้กับความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ เทนิโอเอไน อ่ะจบไปแล้วเมื่อกี้ จัดการด้วยตัวเองไม่ได้ เทโอซาชิโนเบรุ ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ เทโอคาสึ ช่วยเหลือ ขอยืมมือ เทโอสเกรุ เริ่มงาน หรือเริ่มทำอะไรบางอย่าง เนโกโนเทโม คาริไต ยุ่งมากจนอยากจะขอให้ใครเข้ามาช่วยในที่นี้ไม่ได้ขอยืมแมวอะไรทั้งนั้นนะคะ ยืมมือแมวนี่ไม่ใช่นะ คนญี่ปุ่นก็จะชอบเปรียบเทียบกับสัตว์นอกจากเฉพาะน้องแมว เทโอยากุ ลำบากในการจัดการเหนื่อยกับมัน เทโออิเรรุ เพิ่มเติมสิ่งที่ขาดไปหรือแก้ไขส่วนที่ผิด เทโออุจิ จัดการ ดำเนินการ เทโอฮิคุ วางมือ เลิกยุ่งเกี่ยว เทกะทาริไน คนไม่พอหรือคนขาดนั่นเองนะคะตรงนี้ เทกะคาคารุ ยุ่งยาก 手も足も出ないไม่สามารถทำอะไรได้เลย 腕を磨くขัดเกลาฝีมือ 腕を振るうแสดงความสามารถโชว์ฝีมือ 肩を並べるทัดเทียมเทียบเท่า 肩を持つถือหางเข้าข้างอยู่ฝั่ง 肩の荷が下がるปลดปล่อยความรับผิดชอบทำให้โล่งแล้วก็สบายขึ้น อาชิกะฮายะจะใช้กับพวกของสดแล้วก็เนื้อปลานะคะ คือเสียไวเน่าไว อาชิกะเดรุเกินงบ อาชิกะโบนินารุเดินเยอะจนเมื่อยขา นี่ก็จะได้ยินบ่อยนะคะ เวลาแบบคนญี่ปุ่นเขาจะใช้พูดบ่อยทีเดียวนะคะ ควรจะจำเลยสำนวนนี้ อาชิโอฮิปปะรุเตะถ่วง ขัดขวางไม่ให้อีกฝ่ายทำสำเร็จ อาชิโมโตะมิรุฉวยโอกาสทำหรือฉวยโอกาสขึ้นราคาหลังจากที่เล็งหรือว่าจับจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามได้ ฮาราโอโยมุอ่านใจหรืออ่านความคิดของคนอื่นได้ ฮาราโอคุคุรุตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ฮาราโอคาคาเอรุหัวเราะหนัก โมเนกะซึมารุอึดอัดใจหรือความรู้สึกอึดอัดเต็มแบบจุกจุกอกไว้ง่ายแบบทั้งความรู้สึกดีใจแล้วก็เสียใจใช้ได้หมดเลยนะคะตรงนี้ โมเนโอคาริรุขอซ้อมกับคู่ต่อสู้ที่ฝีมือดีกว่า โคโกโรอุบาวาเรรุหลงไหลคลั่งไคล้ โคโกโรคุรากุเป็นห่วงกังวล โคชิกะนุเครุเข่าอ่อนยืนไม่ไหว โคชิกะฮิคุยท่าทีที่เกรงหรือเคารพผู้อื่น ชิริโอทาทาคุทำโทษโดยการตีก้น อันนี้ก็เป็นความหมายตรงตัวของประโยคนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดในพูดถึงสำนวนก็หมายถึงเข็นหรือดันก้น ไม่ได้ดันก้นจริงๆนะคือมันเป็นสำนวนเนาะ เป็นดันให้ใครทำอะไรสักอย่าง ชิริกะโอโมย พูดถึงคนขี้เกียจไม่ยอมลุกหรือเคลื่อนไหวไปไหนสักที คิโอนุกุเผลอเรอปล่อยใจ คิกะฮาเรรุโล่งสบายใจ คิกะโอเคไนไม่อึดอัดใจ ไม่ต้องเกรงใจเนื่องจากสนิทสนมกัน คินิสวารุไม่สบายใจ กระทบกระเทือนใจ สำนวนนี้จะได้ยินในซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็ในเออนิเมะมังงะบ่อยเหมือนกันนะคะ คิโอมาตาเซรุ ให้ความหวังกับคนอื่น คิโอคิคาเซรุ ทำตามใจ ทำเอาใจคนอื่น คิกะฮิเครุ เกรงใจ ทำใจลำบาก น้อยเนื้อต่ำใจ คินิยามุ คิดโน่นคิดนี่ กัดกลุ้มใจ ก็เลยทำให้คิดโน่นคิดนี่นะ คิโอมังิระวาสึ คิดสับสนปนเปกับเรื่องอื่น เป็นอย่างไรบ้างคะ พอดแคสต์นี้นะคะ พอดแคสต์นี้เนี่ย มันทำให้เราได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นระดับสูง หรือเป็นเรื่องแบบสำนวนที่อาจจะฟังดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆแล้วใช้ในชีวิต ประจำวันใช้ในภาษาพูดนะคะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวจะเอา คิว อาร์ code ให้ทุกคน มองเห็นกันไหมตรงนี้ เอ๊ะ มันยังไม่ขึ้นมาหรือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะ อืม เนี่ย新しい共有ファイルどうしたらいいかな เดี๋ยวเอาเป็นว่า มันแชร์ขึ้นมาไม่ได้งง ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคน เซฟไฟล์นะคะ ตรงนี้ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ตรงนี้สามารถนำไปฝึกได้ด้วยตัวเองอีกครั้งนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ กดติดตามช่องแม่หญิงญี่ปุ่นค่ะ แล้วคุณจะได้ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นหลากหลายสถานการณ์ ส่วนใครสนใจไลฟ์สไตล์ของแม่หญิงเซนเซไปติดตามใน playlist V Vlog ใช่ไหมเขาเรียกหรือ vlog นะคะ ตรงนี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ หรือใครฟังตอนเช้าก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีนะคะ ของทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พิเศษ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องแม่หญิงญี่ปุ่น จ่ายขั้นต่ำเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทสำหรับแฟนตัวยง แฟนพันธุ์แท้ จ่ายเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท แฟนพรีเมียมจ่ายเพียงเดือนละ สามร้อย บาท อัปเดตข้อมูลทุกเดือนแล้วพบกันค่ะ